คาราโอเกะไม่มีอะไรที่แบบไอ้สังสรรค์ เกี่ยวกับ ชีวิตกลางคืนอะ
Continue for two kilometers.
เนี่ยชอบอืม
เป็นรีสอร์ทใหญ่ใหญ่
แต่แต่แต่ถ้าอยู่นานๆอาจจะเบื่อนะเพราะเรามาจากเมืองไงฮะ
อืม
ใช่
นี่ก็คิดนะ
ถึงบอกว่าเมืองมันเล็กๆเนี่ยมันน่าจะเหงานะ มันน่าจะเหงาแต่ว่าคนที่นี่ก็อยู่ด้วยความเคยชินอะก็ชอบอยู่ก็เล็กๆนะ
เขา
ถ้าไปอยู่เมืองที่คนพลุกพล่านคงแบบก็อยู่ไม่ได้นะ
ก็ ไม่ ไม่ก็คน local อ่ะก็เหมือนพิจิตรอ่ะคนพิจิตรเขามาอยู่กรุงเทพนะสุดท้ายเขาต้องย้ายกลับเพราะว่าเขาเขาไม่ชิน
ไม่ได้หรอก มันไม่ชิน มันพลุกพล่านมันผู้คนมันวุ่นวายแล้วก็
คือไม่ต้องอะไรมากไอ้ที่เราไปอยู่เมื่อกี้ Shima Onsen ไม่มีไม่มีร้านไม่นี่นะร้านมินิมาร์ทเลยนะ
อืม อืม
อาจจะหาซื้ออะไรเล็กๆน้อยๆไม่ได้เลยนะ
ไม่มี
ขับไปอย่างน้อยสิบห้านาทีอะ
อืม
อืมวิว ความทรงจำ
ไอเรามาจากกรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่พลุกพล่านวุ่นวายที่สุดเลยเราก็ชอบอย่างเงี้ยชอบมันสงบดีนะ มาก
เฮ้ยเขาใช่เหมือนกับไปพิจิตรอะสงบแต่ว่าต้องแบบมาเที่ยวนะ
ใช่จะจะ
ถ้าอยู่ถาวรนี่อยู่ไม่ได้นะ
อยู่ถาวรก็ต้องมีอะไรทำมีอะไรที่จะแบบมีรายได้เลี้ยงตัวเราเอง
ถึงถึงมีรายได้มีอะไรทำก็เราไม่ชินด้วยเพราะ
อืม
มันไม่มีอะไรมันมันเงียบ
แต่มันต้องภาษามันต้องได้
ฮะ
แล้วมันจะต้องเป็นอาชีพที่คนที่นี่เขาเขามาซื้อหรือว่ามาใช้บริการของเรา เป็นหมอเนี่ยก็ยากนะต้องสอบใบอะไรอะไรเขาเยอะพยาบาลเนี่ยมันไม่เป็นไร พยาบาลก็ใช้แรงงาน
In seven hundred meters, turn right.
อาชีพที่ที่วันนี้ที่เราเห็นที่โรงแรมไม่ได้เอเดนวูดอ่ะ
อืม
พวกต่างชาติอ่ะคืองานบริการงาน
อืม
เสิร์ฟงานล้างจานงานอะไรพวกนี้ต่าง คนที่นี่ก็ไม่ได้มีทำ คนรุ่นใหม่มันไม่มีอะเกิดไม่ทัน เกิดทันแล้วไปทำอย่างอื่น
ไปยัง
In three hundred meters, turn right.
In three hundred meters, turn right.
โอ้ชัดสุดๆเลย ว้า
Please turn right at the next traffic light. Then in seven hundred meters, turn left.
At the light, turn right, signs for Naganohara.
Turn at this traffic light.
In six hundred meters, slight right.
อื ม
สบายไหมแก้วนะ
อะไรนะครับ
สบายไหม
สบายครับ
เออพอมันเอนนิดเดียวเองนะนั่งสบายเลย
อ่า เออทริป กล้องที่กุ๊กแนะนำไม่ใช่มือถือที่กุ๊กแนะนำมันดีมากหรือซัมซุงเนี่ย ภาพชัดและน้ำหนักเบาด้วย
อืม
In three hundred meters, turn left.
อ่า
แก้วเวลาแก้วถ่ายวิดีโอแก้วมือนิ่งๆนะมันรู้สึกมันสายสายไปสายมาสายไปสายมามันแบบหรือมันแกว่งแกว่งกันไม่รู้นะ
อ่า อ๋อ อ๋อคือไอ้ไอ้น่ะ
ไอ้ที่คีบเห็นไหม
ไอ้เซลฟี่มันไม่ดีใช่ไหมมันคือมือมือถือมันหนักใช่ไหม
เออ
แล้วไอ้แบบไอ้ตัวคีบอ่ะมัน
เออ
มันสวิงอย่างเงี้ย
เออมันมันรู้สึกมัน สั่นไปสั่นมา
Please turn left at the next traffic light,
มัน เลยดูแล้ว ดูแล้ว
ไอ้ไอ้อันเก่าที่หายอะดีอันเก่า
then turn right.
อืม
ที่เอามาคราวที่แล้วอะ
อืม ไปหายที่ไหนนะ
เออเออ ไม่ ไม่ได้หายที่ญี่ปุ่นนะหายหายหายที่เมืองไทยแหละ
อื ม
At the light, slight right.
ไปเที่ยวกับแม่ป่ะที่ไปรถไฟ
ไปไปไปเที่ยวกับที่แบบแก๊งแก๊งแก๊งอเมริกา
อ๋อแล้วไปหายตรงไหนก็ไม่รู้ใช่ไหม
จำ ฮะใช่ แล้วก็แบบ
Turn at this traffic light.
จะไปซื้อของเดิมไอ้คนขายไม่ขายแล้วไง
อืม ซื้อที่เมืองไทยใช่ไหม
ซื้อเมืองไทยหมดฮะ
อืม
ช้อป Shopee เลย
Turn right.
นั่นน่ะไอ้
In three hundred
ฮะ
เวลาถ่ายอ่ะ
meters,
Continue to follow the
คือถึงแม้ว่า
continue straight,
road.
มือเรานิ่งแต่ถ้าไอ้ไอ้เนี่ยมันไม่
signs for Kusatsu and Naganohara.
มันสวิงครับเพราะว่า
ดีนะ ไอ้ไอ้ไอ้ที่บีบอ่ะที่รัดมันไม่ดีนะ
ที่ ที่ที่รัดมันมันใช้ได้แต่ว่าไอ้ตัวที่รัดมันมันเป็นแบบมันเป็นแป้นแป้นหมุนไงแล้วมือถือมันหนักใช่ไหมฮะ
เออ เออ
มันมันก็สวิงไงแม่
เออ จริงๆมันถ่ายดีนะแต่ว่ามันดูแล้วมันมันดูแล้วมันแค่วืบไปวืบมาวืบไปวืบมา
Continue straight, signs for Kusatsu and Naganohara.
แล้วเวลาถ่ายอย่างเงี้ยอย่างนี้เราต้องแก้ไขตรงที่ว่าถ่ายนิ่งๆแล้วก็ค่อยๆค่อยๆเลื่อนมือไปเรื่อยๆแล้วก็อยู่เฉยๆใช่ไหมแล้วก็นิ่งๆแล้วก็
ครับ ครับ โอเค
Kilometers.
แล้วก็อย่าเดินถ้าเดินเดินถ้าเดินก็ต้องเดินก้าวก้าวแบบ
ครับ
ที่จะถ่ายหน้าแม่นะเพราะว่าอะไรวะอันนั้นอะที่เราไป